ครับพี่ถามจริงๆเลยนะตอนที่อยู่บนรถน่ะใจเราคิดยังไง
ก็ตอนรถออกก็พยายามเช็คกรงทุกด้านว่ามันแบบแข็งแรงหรือเปล่า
คือกะจะโดดออกมาหรือไงฮะ
โดดออกมาตอนนั้นเนี่ยนะครับพี่หนุ่ม
คือยังไง
ไม่ใช่คือกันว่าแบบมันจะให้ไม่ให้มันเข้ามาอะไรอย่างนี้
อ๋อกลัวว่าเสือจะเข้าไปก็เลยพยายามเช็คดู
ใช่ครับ ถูก
โอเคผมว่าเดี๋ยวไปชมภาพต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูครับว่ามีตัวไหนที่เราจะหัวเราะกันได้อีกบ้างครับ
สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับวันนี้เราก็ มาคุ้นเคยกับลูกเสือก่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ต้องไปเจอกับเสือตัวใหญ่ๆแล้วนะครับอลองป้อนดูนะครับป้อนนมดูนะครับ ป้อนนมได้นะครับป้อนนมได้นะครับ
ขี้เอ้า ชุดแจกทองครับ น่ารัก
หลังจากผ่านภารกิจให้นมลูกเสือตอนนี้เราจะให้ทั้งแปดคนเผชิญหน้ากับลูกเสือที่โตขึ้นในถ้ำเสือแห่งนี้ ไปดูกันว่าพวกเขาจะรู้สึกยังไง
โอ้โห มันไม่กัดเหรอ อุ้ยอุ้ยงับอ่ะไม่เป็นไรครับ
แงโอ้ย แงโอ้ยอ้า อืม
เขาได้ครับ
ไปงับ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 
เล่นด้วยครับไม่เป็นไรครับยืนขึ้นครับ ยืนขึ้นเออมันต้องตื่นเต้นหน่อย
ไม่ตื่นเต้นโดนงับจริง โอ้ นี่คือเล่นใช่ไหมครับ ครับผม นี่เลยม่วงเลย
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยพี่มันมีขนขนน่ะเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยเสือจะกินกูเปล่าวะเนี่ยพี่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  พี่ทำอะไรหน่อย โอเคแล้วไงเรารู้จักกันแล้วลูก
สงสัยว่าวันนี้เป็นวันของแมทธิวนะฮะได้อุ้มลูกเสือแต่ว่า ลูกเสืออึใส่ซะงั้น
เสือแจกทองครับเสือแจกทองเสือแจกทอง
ทำไมฮะ ลูกเสือแจกทองอืมได้ทองมาหลายแพรเลยวันนั้น จริงๆแล้วผมว่ามันก็น่ารักนะแต่ว่าจริงๆแล้วเสือเนี่ยมันก็เป็นเสืออยู่วันยังค่ำนะฮะแต่ว่าไอ้ที่ว่ากอล์ฟเนี่ยไปโดนเสือตะปบนั่นคือยังไงฮะเมื่อกี้เห็นร้อง ร้องซะแบบว่าโอ้โหกรี๊ดซะแบบตกใจเลย
ขึ้นหัวมาเลย
คือสองเดือนแต่เท้านี่โอ้โหคือมันหนักมากนะครับมันหนักแล้วมันก็กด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 แล้วไอ้ตัวข้าง
คือไอ้สามสี่ตัวมันก็คือนอกจากไอ้ตัวนี้จะตะปบไอ้นี่ก็บิ้วอีก ไอ้นี่ก็กด
ไอ้นี่ผมว่าไม่ใช่เสือละผมว่าเป็นพวกเสือสมิงเป็นพวกผีสิง ถือว่าไม่มีใครเป็นอันตรายมาแล้วกันนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดที่จะบอกเลยนะครับว่า โอกาสแบบนี้ไม่มีใครได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าซาฟารีเวิลด์นี่ก็เปิดมา ยี่สิบเอ็ด ปี ไม่มีใครเคยได้ก็แบบนี้นะฮะ นี่คือครั้งแรกนะครับถือว่าเขาให้เกียรติกับสุภาพบุรุษบอยแบนด์จริงๆนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับภาพสุดพิเศษของเรา ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบสุภาพบุรุษคนไหนนะครับก็โหวตเข้ามาได้นะครับเพียงแต่พิมพ์ GI นะครับตามด้วยหมายเลขที่คุณชื่นชอบนะครับหลังจากนั้นนะครับส่งมาได้นะครับที่หมายเลข สี่แปดสามแปดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับผู้ที่มีคะแนนโหวตสูงสุดนะครับจะได้รับรางวัล Popular Vote ไปครับเอาละครับตอนนี้มาพูดคุยกันต่อณวินาทีนี้นี่ต้องเข้าทุกคนแล้ว
ทุกคนครับ
นะฮะมาถามความรู้สึกก่อนที่จะเข้าไปดีกว่านะครับถามฮีโร่ฮะพอรู้ว่าต้องเข้าไป ล่าเสือหรือว่าเอาอาหารให้เสือ
ผมว่านะครับ อันนี้ต้องถามฟิล์มครับเพราะเตรียมใจเยอะสุดเลย
ฟิล์มยังไงฮะ
โอ้ยสบายสบายมากแล้วครับฟิล์มไม่กลัวเลยครับ
โอ้โห
ไม่กลัวเลย
ขี้กลัวสุดเลย
เราพร้อมไหมเนี่ยเราพร้อมไหม
พร้อมอยู่แล้ว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเป็นคนที่คุณหยิบตลอดเวลานะ
ชอบวี
เออาคิ้วชนกัน
คิ้วติดกันตลอดเวลา อันเดสอะครับ
ก็ถึงตอนนั้นน่ะพร้อมไม่พร้อมแต่ก็ต้องลุยครับ
นี่พร้อมไม่พร้อมก็ต้องลุยโอเคครับคุณผู้ชมครับไปดูครับว่าอันเดสกับเสือใครจะน่ากลัวกันครับ
สำหรับเมื่อวานที่เราได้ เรียนรู้เทคนิคการให้อาหารกันเรียบร้อยแล้วและสำหรับวันนี้เราจะให้อาหารจริงๆเลยพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
แล้วใครจะเป็นผู้กล้าคู่แรกเลย
อะไรก็ได้ไม่ถามกูเลย
ดังนั้นเราไปกันเลย
ประตูเปิดแล้ว
ฮัลโหล
เฮ้ยไม่กินเหรอเฮ้ย
หิวยังมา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 
โอ้นั่นไงวะเฮ้ย
เฮ้ยตกใจ เอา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 กินสิ
ครับผมว่าน่ากลัวสุด
สวัสดีครับ
โอ้ย กินหน่อยเร็วลูกโอ้โหน้ำลาย มามาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยโอ้ยไม่ เฮ้ย ตัวเบลอเลยอ่ะ มาแล้ว
จับลงเอาไปเลยครับ
โอ๊ย
เฮ้ยพี่แม็ก
ตกใจ ตกใจ
พี่แม็กอะ
ตกใจ
เข่าอ่อนเลยครับ